คำที่สอนเหล่านี้เป็นคำสอนที่ถูกต้องดังนั้น คนฝ่ายผิดนี่คือพวกเราทั้งหลายผิดมาเรื่อยๆตั้งแต่วันเกิดมาจนวันตายก็ทำแต่ความผิดก็มีเยอะ นั่นเรียกว่าตโมตมะปรายโน เกิดมาก็มืดบอด เวลาตายไปแล้วก็มืดบอดมืดบอดตั้งแต่ วันต้นถึงวันสุดท้ายแห่งชีวิตมืดบอดจากนั้นก็ไปลงหลุมนรกที่มืดบอดให้เผาให้ไฟนรกเผาอีกไม่มีประมาณเลยนี่เรียกว่ากรรมชั่วถ้ากรรมดีแล้วก็เราทำแต่สิ่งที่ดีตามทางของศาสดาสอนไว้ เราก็จะเป็นคนดีเรื่อยไป สถานที่ว่านรกใครจะไปตกนรกถ้าใครสมัครอยากไปตกนรก แล้วให้ทำแต่ความชั่วช้าลามกไม่ต้องบอกว่าทางนรกไปทางไหนคือทางการกระทำของเรานั่นแหละเป็นการเบิกทางไปสู่แดนนรก สวรรค์พรหมโลกนิพพานอยู่ทางไหนก็คือทางความดีของเราที่สร้างมานั่นแหละเป็นการเบิกทางพาเราไปสู่ สวรรค์พรหมโลกและนิพพานได้ให้พากันจำเอาคำสอนเหล่านี้เป็นคำสอนของศาสดาเอกผู้ไม่มีกิเลสภายในตัวเลยสอนพวกเราเราเป็นผู้มีกิเลสภายในตัวก็คือคนตาบอดอาศัยคนตาดีให้ตามคนตาดีอย่าไปอวดดีอวดเก่งว่าเราตาบอดไปไหนไปได้ทั้งนั้นไปได้ลงนรกก็ได้ตกเหวตกบ่อก็คนตาบอดที่อวดดีอวดดีนั่นแหละถ้าคนตาดีแล้วเขาเขาไม่ตก เห็นอะไรที่ควรหลีกเขาหลีกไปถ้าคนอวดดีนั่นแหละมันทำแต่ความชั่วตกนรกบุกไม่ทั้งเป็นตายแล้วก็จมนรกอีกให้พากันจำไว้นะพี่น้องทั้งหลายวันนี้ก็ไม่เทศอะไรมากนักละ นานๆท่านทั้งหลายจะไม่ได้ยินเสียงธรรมทีหนึ่งไอ้เสียงดุเสียงด่าเสียงทะเลาะเบาะแว้งเสียงการฆ่าฟันรันแทงมันเป็นข้าศึกทั่วโลกดินแดนไม่มีทางสงบแต่เสียงอัดเสียงธรรมนี้จะมีได้บ้างเป็นบางครั้งบางคราวดังวันนี้ท่านทั้งหลายมาเผาศพท่านเพียรก็ได้ยินเสียงอัดเสียงธรรมดังที่ท่านกำลังแสดงอยู่เวลานี้ให้รับไปเป็นคติเพื่อเตือนใจตัวเองและต่อไปก็ให้สร้างตั้งแต่ความดีงามความสุขความเจริญจะเป็นสมบัติของท่านเองและการแสดงธรรมก็เห็นว่าสมควรแก่ธาตุแก่ขันธ์หรือขอยุติเพียงเท่านี้ขอความสวัสดีเรามีแก่พี่น้องทั้งหลายโดยทั่วกันเถิด
สาธุ